ค่ะก็คงจะเหมือนพระสงฆ์นิกรชาวไทยทุกคนนะคะว่าเมื่อพระองค์ทรงประชวรเนี่ยพวกเราก็อยากจะให้พระองค์เนี่ยทรงหายจากพระอาการประชวรโดยเร็วแล้วก็ทรงมีพระพลานามัยที่สมบูรณ์ ทรงพระเจริญยั่งยืนนานค่ะท่านเนี่ยก็ทรงเป็นผู้ที่ทรงประพฤติปฏิบัติในสิ่งที่พวกเราชาวไทยทุกคนเนี่ยสามารถที่จะนำไปใช้ ในการดำรงชีวิตประจำวันได้ดีอยู่แล้วนะคะก็คือทำหน้าที่ของทุกคนให้ดีที่สุดให้สมกับเป็นลูกของพระองค์ท่านค่ะเพราะพระองค์ทรงรักพวกเราทุกคนนะคะที่เป็นคนไทยไม่ว่าพวกเราจะแบบยากดีมีจนยังไงจะอยู่ในชนชั้นไหนพระองค์ก็ทรงรักพวกเราทุกคนเหมือนลูกนะคะเพราะฉะนั้นเชื่อว่าพวกเราชาวไทยทุกคนเนี่ยควรจะตอบแทนพระองค์ท่านด้วยการเป็นลูกที่ดีอยากให้พระองค์ท่านเนี่ยทรงหายจากพระการประชวรโดยเร็วนะคะแล้วก็ทรงมีพระพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรง ยั่งยืนนานค่ะ